สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพารา ประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ มาดูกันนะคะว่า ราคายางวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่น้ำยางสดนะคะ น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 7 นะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 66 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน 10 สตางค์ค่ะ ต่อมานะคะเป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางวันนี้ 70 บาท 38 สตางค์ต่อกิโลกรัม อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน 17 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 72 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ได้ปรับลดลงจากเมื่อวานนี้ 86 สตางค์นะคะ และสุดท้ายยางก้อนถ้วย DRC 100% ค่ะ ราคากลาง 52 บาท 19 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วยวันนี้นะคะ ก็ลดลงจากเมื่อวานนี้ 19 สตางค์นั่นเองค่ะสำหรับยาง 4 ชนิดในวันนี้นะคะ ปรับเพิ่มขึ้น 2 ชนิด อีก 2 ชนิดลดลงนะคะสำหรับราคากลางยางพารา ประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ส่วนราคายางที่รับซื้อจริงจากชาวสวนยางแต่ละท้องถิ่น แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอสามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะว่าที่ไหนรับซื้อราคาเท่าไหร่กันบ้างค่ะ ขอบคุณมากๆในการรับชมและก็รับฟังนะคะ